เปลี่ยนใน บูชปีกนกบน ถ้ากลัวใส่ผิดนะ ให้ mark ไว้เนี่ย mark ตรงนี้นะเห็นไหม ความยาวตรงนี้ความกว้าง ตรงนี้เท่าไหร่ เหมือนกันข้างนี้ก็เหมือนกัน สังเกตดูความกว้างตรงนี้ตรงไม่โป้ง เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ออกเท่ากันไหมซ้ายขวา ปีกนกบนนิสสัน สังเกตดูตรงนี้นะครับเนี่ยว่ามันลึกเท่าไหร่ อันนี้กลมๆอยู่ข้างไหนก็ได้ แต่ตรงนี้มันจะมียางไม่เหมือนกัน เดี๋ยว นี่ครับนี่ มันจะมีรูตรงนี้มานี่ เนี่ยยาง ไอ้ตัวแข็งต้องอยู่ตรงนี้ครับ สังเกตดีๆมันจำให้แม่นด้วยเนี่ย ประมาณรูนี้แหละประมาณรูเนี่ย แต่รูนี้มาหาเนี่ยรูเนี่ย เล็งไปหารูนี้นะ ไอ้ตัว แข็งๆนะยางใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มเห็นปุ่มไหมเนี่ย เนี่ยปุ่มครับมีปุ่ม เล็งไอ้ปุ่มเนี่ย มาหารูนี้ วิธีจำง่ายๆนะนี่มีปุ่มอยู่ ตรงนี้ก็มีปุ่มอยู่ ปุ่มเนี่ยต้องลงรูนี้ แล้วก็ดูความสูงของมัน เนี่ยสูง ข้างในจะสูงกว่าหน่อยหนึ่ง ข้างนี้จะต่ำกว่าหน่อยนิดหนึ่งประมาณสัก2 มิลเลย ข้างนี้สูงกว่าหน่อยเดี๋ยวจะเอาอะไร mark ไว้หน่อยข้างนี้สูงกว่าหน่อย สำหรับผม สูงกว่าหน่อยหนึ่งข้างนี้